อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ LINE เกมส์เศรษฐีนะครับ มีอีเวนต์การ์ดใหม่นะครับ นี่ครับเป็นการ์ดนะครับ เมอร์คิวรีนะครับ skill ก็คือเพิ่มการควบคุมเต่าแม่นยำนะครับ ชาร์จโล่นะครับ แล้วก็เมื่อสร้างอาคารสามหลังนะครับ ย้ายไปตำแหน่งที่ยืนยันนะครับ โอเค วิธีการตามหานะครับ ต้องนี่ครับ สะสมรองเท้านะครับ ของ Mercury นะครับ A นะครับหนึ่งใบ แล้วก็ เอ สอง หนึ่งใบ เอ สาม หนึ่งใบครับ แล้วก็แลกเป็นนะครับแพ็กการ์ดนะครับ Mercury นะครับ เป็นแว่นตานะครับ Mercury แล้วก็กระเป๋า Mercury นะครับ แล้วก็สะสมนะครับแว่นตา A บวกนะครับ ของ Mercury นะครับหนึ่งใบนะครับ แล้วก็กระเป๋าของ Mercury นะครับหนึ่งใบนะครับ นี่ครับแลกเป็นเต่าครับ เต่าของ Mercury S นะครับ อ่า แล้วก็สะสมเต่า S นะครับ ครบห้าใบนะครับ จะได้เป็นนี่ครับการ์ด Mercury นะ อืม น่าจะยากอยู่นะ อ่า มีอีเวนต์แลกเปลี่ยนด้วยนะครับ สะสมแว่นตา A บวกห้าใบนะครับ แลกเป็นนี่ครับแพ็กการ์ดตัวตัวละครสุดฮิตนะครับ อ่า มีมโนรา มีเจ้าหญิงน้ำแข็ง มีทูตอัสลาน มีสวิตลูเซีย อ่า ตามนี้เลยนะครับ อีเวนต์เล่นก็นี่ครับชนะแบบทัวทัวริซึมนะครับ ได้แพ็กการ์ดนะครับชนะแบบไลน์ก็ได้แพ็กการ์ดนะครับชนะแบบ triple ได้แพ็กการ์ดนะครับ โอเค อ่า มีสี่พันลูกอมดาวนะครับ สี่พันลูกอมดาวก็น่าเปิดแพ็กการ์ดเมอร์คิวรีห้าใบนะครับ จำกัดการแลกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า นี่ครับ มีการขายนะครับ แพ็กด้วยนะครับ แพ็กยี่สิบเก้าบาทนะครับ เมอร์คิวรีนะครับ กล่องคูณห้านะครับ คูณสองนะครับ แปดสิบเก้าบาทก็กล่องคูณห้านะครับ คูณสองนะครับ แล้วก็เมอร์คิวรี A บวกคูณหนึ่งนะครับ กล่องสองเก้าเก้าก็มีหนึ่งร้อยเพชรนะครับ แพ็กวัตถุดิบเมอร์คิวรีนะครับ A บวกนะครับ ถึง S นะครับ คูณหนึ่งแล้วก็กล่องเมอร์คิวรีนะครับ A บวกคูณห้านะครับ อ่าแปดเก้าเก้าก็สามร้อยเพชรครับ อ่ากล่องเมอร์คิวรี A บวกถึง S นะครับ คูณห้านะครับ แล้วก็แพ็กวัตถุดิบเมอร์คิวรีนะครับ A บวกคูณเจ็ดนะครับ อ่า ใครมีเงินเปย์ก็เปย์เลยนะครับ ถ้ายังปิดเวนไม่ได้นะ ลงเสียงเปย์ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองมาสุ่มดูนะครับ อ่ะสองร้อยเพชรแรกนะครับ อืม มา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง อืม อ่า น่าจะครบแล้วนะครับ อ่ะ กล่อง กล่องที่สองนะครับ ผมว่าไปยากที่ A บวกนั่นแหละ อ๋อ A บวกมานะครับ แว่นตามานะครับ กล่องที่สาม โอเค กล่องที่สี่ อ่ะ กล่องที่ห้า อ่ะ ลองดูสักห้ากล่องก่อนนะครับ อืม น่าจะได้อยู่มั้ง อ่า นี่ครับ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวผมว่าน่าจะยากที่ A บวกนี่แหละ อ่ะ ลองเปิดดูแล้วกัน อ่ะ แพ็คแรก ได้เป็นอะไร ได้เป็นกระเป๋านะครับ แพ็ค นี่เดี๋ยวเดี๋ยวข้อแรกข้อแรก แพ็คที่สอง อ่า เว้นมาแล้วนะครับ แพ็คที่สาม เว้นมา แพ็คที่สี่ เว้น แพ็คที่ห้า อ่า เว้น รู้แล้วอะไรยาก น่าจะเป็นกระเป๋านะครับ ยากนะครับ อ่า เว้นมาอีกแล้ว แพ็คที่หก อ่า รู้แล้วอะไรหายาก อืม เป็นกระเป๋านะครับ หายากนะครับ อ่ะ ผมไปรับรางวัลก่อนนะครับ เป็นที่กระเป๋านะครับ หา หายากนะครับ อืม ได้แค่หนึ่งใบเอง เอา อ่ะ ลองเปิดนี้แล้วกัน มีไว้เลขเปลี่ยนด้วย อ่ะ มาดูกันว่าจะได้เป็นการ์ดอะไรนะครับ สวีทโคอี้ โอ้โห การ์ดเก่า อ้าว เวรกรรม ผมไปแลก แว่นตาหายหมด อ้าว ผมนึกว่ามันไม่หายนะครับ สวยแล้ว นั้นต้องสุ่มใหม่หมดอะดิ อ่า โอเคครับ อย่าไปแลกนะครับ คือผมกดผิดนะครับ ไปแลกนะครับ อ่า ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับ อ่ะ โอเค เปิดแพ็คที่เหลือแล้วกัน ซื้อมา กระเป๋าออกยากนะครับ อืม น่าจะ เอ หนึ่ง อ่ะ มานะครับ กระเป๋าใบที่ใบที่สองนะครับ เปิดอีกแล้วกัน กระเป๋าใบสามมาไหม อ่ะ แว่นมา อืม ผมว่าต้องมีประมาณสัก สามพันถึงสี่พันเพชรนะ น่าจะปิดเว้นนะครับ อ่ะ ผม อ่า ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ อ่า เดี๋ยวผมลองไปเช็คนะครับ เช็คว่ามีอีเวนต์รวมไหม อืม อีเวนต์รวมไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ มีอีเวนต์รวม อ่า ลูกอมดาวก็ไม่มีอะไรนะครับ มีการ์ดเป่ายิงฉุบ อ่า โอเค เดี๋ยว อ่ะ คอนชนะนะครับ อ่า โอเคครับ ได้มาสิบเพชรนะ อ่า โอเคครับ อ่า วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่า เพื่อนๆลองไปหาดูกันนะ วันนี้ผมก็มาสุ่มให้ดูนะครับว่า ออกยากออกเย็นแค่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ